ครับสวีดัสสวัสดีครับวันนี้พบกับครูย่ามท่าคดครูยศท่าข้ามแล้วครับ <coughs> ตอนนี้นะครับ ครูย่ามท่าคด นำนักเรียน นะครับเข้ามาสู่ วิชาทักษะชีวิตนะครับบ้านเลขที่สิบแล้วครับ สิบสามนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เรามาเรียนรู้ทักษะชีวิตนะครับ ในการอยู่ร่วมกันตอนนี้มีนักเรียนหลายปอนะครับตั้งแต่ปออะไรบ้างครับดูกันนะครับ แต่แนะนำตัวเองก่อนนะครับ หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุดาพรค่ะ
ชื่อเล่นเหรอคะ
ไอซ์ค่ะ
อยู่ปออะไรคะ
ปหนึ่งทับห้าค่ะ
หนึ่งห้าครับนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจักรพงศ์ศรีประเสริฐชื่อเล่นชื่อว่าป๊อปครับ อยู่ปหนึ่งทับสี่ครับ
โอ้โหเก่งมากครับอะไรครับ
ชื่อเด็กชายคุณากรทองสง่าครับน้องสตางค์
น้องสตางค์ปออะไรครับ
ปหนึ่งทับหนึ่ง
ปหนึ่งทับหนึ่งนะครับอ่านะครับเดี๋ยวไปทางนู้นนะครับ อันนี้โตขึ้นมาหน่อยนะครับ ชื่ออะไรครับ
เด็กชายบุญยงพลบุญมีครับ
ชื่อเล่นนะครับ
ชื่อเล่นฉลามครับ
อยู่ปออะไรครับ
ปสี่ทับสาม
ครับครับต้องใส่แมสด้วยนะครับใส่แมสนะครับแมสเดี๋ยวมันจะเจอแมปนะครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายศุกลวัฒน์ครับ ชื่อเล่นชื่อฟิล์ม ปหกทับ
ปหกเท่าอะไรครับ
หนึ่งครับ ปหกทับหนึ่งครับ
หกเท่าหนึ่งครับเดี๋ยวไปทางนู้นครับผู้หญิงนะครับ
ชื่อเด็กหญิงสารุตานวลแตงค่ะ
ชื่ออะไรคะ
อยู่ปห้าทับสี่ค่ะ ชื่อเล่นชื่อฟ้าค่ะ
ชื่อเล่นอะไรคะ
ฟ้า
ชื่อฟ้าครับคนนี้นะครับ ดังๆเลยครับ
ชื่อสายจรขาวงามค่ะ
ชื่อเล่นครับ
ชื่อเอิญค่ะ
อยู่ปออะไรครับ
ปสามทับสามค่ะ
สามสถานครับต้องพูดดังๆนะครับเดี๋ยวฟังนู้นนะครับ เดี๋ยวพูดดังๆนะครับนี่คนนี้ครับชื่ออะไรครับ
แต่วันนี้ครับสวัสดีครับพี่น้องผมอยู่กับบอสจันจี้แล้วนะผมผมชื่อดาวชักไวนะครับผมเนี่ยจีสิบห้าอยู่ห้าทับห้าครับผม
โอ้โหทำไมพูดคล่องยังไงเคยอยู่ชมรมอะไรอะไรมาก่อนนะครับเนี่ยพูดคล่องยังไง
จำไม่ได้ครับ
โอ้ย คนนี้รุนแรงไหมครับต่อไปครับคนนี้นี่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายประสิทธิ์เล่นนิติวัฒน์อยู่ปหกทับสามครับ
ชื่อเล่นอะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อฟุกครับ
ครับคนนี้นะครับคนนี้ก็เลยไม่ใช่ครับคนนี้ก่อนครับ
สวัสดีครับผมชื่อธนวัฒน์วงศ์โสภา
ชื่ออะไรครับ
ตอนนี้ครับพี่น้อง
ปสี่ทับสองครับ
ชื่อเล่นอะไรครับ
ภูมิครับ
ปออะไรครับ
ปสี่ทับสองครับ
สี่ทับสองอ่าคนนี้ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายตั้มคำนามครับ ชื่อเล่นชื่อตั้มครับ
เอ้า
เฮ้ย
ทำไมชื่อจริงชื่อตั้มชื่อเล่นชื่อตั้มครับ
ไม่รู้ครับ
อ๋อขี้เกียจตั้งใหม่ ปอปออะไรครับปออะไรครับปอห้าทับสามครับอ่าคนสุดท้ายครับ
ปห้าทับสามครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวัศนีเด็กหญิงปสามทับสองหนู ชื่อเล่นของหนูชื่อตาลค่ะ
อ่าปสามปสามทับสองนะครับ อ่าสำหรับสมาชิกในวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ อย่าลืมติดตามนะครับว่าเขาจะทำอะไรกันนะครับต่อไปเรียนรู้ยังครับครับบ๊ายบาย อ่าภาพยังครับ ใกล้กลับบ้านยัง คุณครูจะเป็นคนแต่ก่อนคุณครูเป็นคนชอบเป็น สำหรับกิจกรรมวันแรกนะครับเราทดสอบความพร้อมของเด็กๆนะครับว่า มีความพร้อมอย่างไรครับเรามาให้นักเรียนทำเสื้อนะครับเสื้อ
เสื้อ
กระดาษนะครับอ่า อ่าแล้วชูชูชูนะครับชูนะครับ แล้วก็กางเกงไปทำเองนะครับกางเกง
ต้องเก่งบ้าอะไรจะไม่ทำ
ต้องให้พูดเลยนะครับ
ฮะ
ชู เอาด้านด้านขันด้านมาดิ อีกด้านหนึ่ง เออ อ่ามาดูดูนะครับเชลซีเชลซีด้วยหน่อย อ่า
มันไม่มีกางเกงครับ
เดี๋ยวกางเกงวันหลังนะครับ
เกงวันหลัง
โอเคนะครับ
เสื้อทั้งอาทิตย์นี่